นะครับแก๊ส เอ็น สอง โอ สี่ สลายตัวในภาชนะปิดปริมาตรหนึ่งลิตรอุณหภูมิหนึ่งเข้าสู่สมดุลมี เอ็น สอง โอ สี่ อยู่ จุดห้า โมลและ เอ็น โอ สอง อีกหนึ่งโมลถ้าเติม เอ็น สอง โอ สี่ เข้าไปแล้วปล่อยให้เข้าสู่สมดุลอีกครั้งหนึ่งจะมีแก๊ส เอ็น สอง โอ สี่ จุดเจ็ดสอง โมลและ เอ็น โอ อ่านแล้วก็เหนื่อย โจทย์คำนวณแบบนี้อ่านแล้วก็เหนื่อยแต่ขอบอกว่าในความเหนื่อยของมันง่ายกว่าปริมาณสารลูกง่ายกว่าปริมาณสารเอาไปดูกันทำอย่างไรเห็นสมดุลคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกสมดุลต้องมีใช้เหลือนะครับหรือบางคนอาจจะเรียกเป็นเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลก็ได้แต่ความหมายเท่ากันคือมีใช้เหลือมีเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่และเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคุณบิ๊กเริ่มต้นโดยการนะเขียนสมการก่อนเลยนะครับ เอ็น สอง โอ สี่ หรือ เอ็น สอง โอ สี่ นะครับสลายตัวนะครับกลายไปเป็น เอ็น โอ สอง ตามโจทย์กำหนดเลยนะ เอ็น สอง โอ สี่ สลายตัวไปเป็น เอ็น โอ สอง ดุลสมการซะก่อนนะครับเติมเลขสองลูกแล้วก็เริ่มที่มีใช้เหลือลูกนะมีใช้เหลือ นะครับซึ่งอันนี้โจทย์บอกมาว่าเมื่อเข้าสู่สภาวะสมดุลนะมี เอ็น สอง โอ สี่ อยู่เท่านี้แปลว่าที่สมดุลแรกเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะคุณบิ๊กขออนุญาตนะเขียนที่เหลือเลยก็คือตอนจบหลุดสมดุลเรียบร้อยแล้วมี เอ็น สอง โอ สี่ อยู่ จุดห้า โมล มี เอ็น โอ สอง อยู่หนึ่งโมล หน่วยเป็นโมล แต่โชคดีจะโมลหรือโมลต่อลิตรก็ไม่ว่ากันลูกเพราะข้อนี้ขนาดภาชนะเป็นหนึ่งลิตรเพราะหนูเอามาหารด้วยลิตรที่เป็นหนึ่งคำตอบก็เท่าเดิมอยู่ดีลูกนะครับอันนี้คือสมดุลที่หนึ่งลูกจากนั้นนะถ้าเติม เอ็น สอง โอ สี่ เพิ่มเข้าไปอีก แล้วปล่อยให้เข้าสู่สมดุลใหม่เติมเหรอลูกเติมนั่นคือเติมเติมเท่าไหร่รู้ไหมไม่รู้ติด x เอาไว้ก่อนลูกนะเติมเท่าไหร่ไม่รู้ติด x เอาไว้ก่อนติดเพิ่มเข้าไป x เมื่อเราเพิ่ม เอ็น สอง โอ สี่ เข้าไปเยอะๆสิ่งที่สมดุลจะทำคือปรับสมดุลด้วยการลด เอ็น สอง โอ สี่ ลงลูกด้วยการเปลี่ยนไปเป็นนะผลิตภัณฑ์สมดุลจะเลื่อนด้านขวาการเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์สมดุลเลื่อนด้านขวาจึงกำจัดนะครับออกลูกใช้ไปลูกนะใช้ไป ใช้เท่าไหร่ก็ไม่รู้อีกนะไม่รู้อีกนะใช้ไปในสัดส่วนหนึ่งต่อสองลูกใช้สารตั้งต้นหนึ่งตัวหนูจะได้ผลิตภัณฑ์สองเท่าลูกนะใช้ไป y จะเกิด สอง y ดังนั้นเหลือลูกเหลือใหม่เหลือที่ใหม่สมดุลใหม่ จึงได้เป็นจุดห้าบวก x ลบ y ลูก จุดห้า บวก x ลบ y ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งบวก สอง y นี่คือสมดุลใหม่เรียบร้อยแล้วซึ่งมีค่าเท่ากับสมดุลเดิมด้วยนะสมดุลเดิมด้วย อ่ะนะครับจากนั้นนะครับเขาบอกว่าที่สมดุลใหม่พบว่ามีแก๊สนะ เอ็น สอง โอ สี่ อยู่จุดเจ็ดสองโมลแปลว่าอีก้อนเนี้ยอีก้อนเนี้ยต้องเป็นจุดเจ็ดสองโมล นะตามนี้เลยลูกนะครับเพราะโจทย์บอกว่านะที่ภาวะสมดุลใหม่นะครับจะมี เอ็น สอง โอ สี่ อยู่นะจุดเจ็ดสองโมลแปลว่าเราต้องคำนวณคำนวณยังไงอะสมดุลมีการคำนวณอยู่แค่แบบเดียวหรือคือค่า K คิดได้จากผลิตภัณฑ์หารด้วยสารตั้งต้นอย่าลืมนะครับยกกำลังเลขดุลลูกนะยกกำลังเลขดุลอ่ะงั้นคุณบิ๊กไปหาค่าคงที่สมดุลก่อนนี่คือสมดุลที่หนึ่งลูกนะสมดุลที่หนึ่ง มันจึงบอกค่าคงที่สมดุลได้ค่า K คิดได้จากผลิตภัณฑ์ลูกนะครับ เอ็น โอ สอง หารด้วยสารตั้งต้นลูกนะครับความเข้มข้นของ เอ็น สอง โอ สี่ นะสารตั้งต้นอย่าลืมยกกำลังเลขดุลคือเลขสองด้วยนะครับเลขสองด้วยเพราะว่าผลิตภัณฑ์มีเลขสองอยู่ข้างหน้าต้องยกกำลังเลขสองด้วยนะครับซึ่งค่า K เป็นปีกาสี่เหลี่ยมหน่วยต้องเป็นโมลต่อลิตรแต่อย่างที่คุณบิ๊กบอกไม่ต้องกังวลเพราะข้อนี้ปริมาตรเป็นหนึ่งลิตรพอดีดังนั้น เอ็น โอ สอง มีอยู่หนึ่งโมลยกกำลังสองหารด้วยสารตั้งต้น เอ็น สอง โอ สี่ ซึ่งมีอยู่ ศูนย์จุดห้า หรือนะ ศูนย์จุดห้า มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษแปลว่าค่า K มีค่าเท่ากับสองหรือค่า K มีค่าเท่ากับสอง นะข้อมูลนี้ได้มาจากตรงนี้นะลูกนะครับเอาสมดุลที่หนึ่งนะครับมาคิดค่า K จากนั้นสมดุลที่สองสมดุลที่สองก็แปลว่าต้องเท่ากันลูกนะเพราะค่า K ไม่ได้เปลี่ยนลูกสมดุลที่สองค่า K ยังคงเดิมลูกค่า K มีค่าเท่ากับสองลูกคิดได้จากผลิตภัณฑ์นะครับก็คือหนึ่งบวกสอง วาย ยกกำลังสอง หารด้วยสารตั้งต้นนะครับซึ่งโจทย์บอกมาแล้วว่าเหลืออยู่จุดเจ็ดสองลูกนะเหลืออยู่จุดเจ็ดสอง โหยอาจารย์ตัวเลขไม่ไหวไปแบบนี้ไม่ต้องตกใจลูกตัวเลขมันจะลงตัวเหมือนเดิมลูกย้ายจุดเจ็ดสองขึ้นไปคูณสองลูกได้เท่าไหร่เอ่ยจุดเจ็ดสองคูณสองได้ หนึ่งจุดสี่สี่ค่ะเห็นเลขหนึ่งสี่สี่นึกถึงอะไรเลยสิบสอง สิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แปลว่าถอดรากได้ทั้งสองข้างลูกนะย้ายขึ้นไปคูณได้ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับถอดรากทั้งสองฝั่งของสมการ หนึ่งจุดสี่สี่ ถอดรากได้ หนึ่งจุดสอง ลูกนะครับได้หนึ่งบวกสอง วาย นะครับมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง แปลว่า สอง วาย มีค่าเท่าไหร่ นะย้ายหนึ่งไปลบออกเหลือจุดสอง สอง วาย มีค่าเป็นจุดสองย้ายสองไปหาร y จึงมีค่าเป็นจุดหนึ่งจากนั้นหนูถึงจะเอา y จุดหนึ่งกลับไปแทนค่าตรงนี้รอบสุดท้ายลูกว่า x เป็นเท่าไหร่เพราะโจทย์ถามหาว่าเติมสาร x ลงไปเท่าไหร่ สุดท้ายนะก็จะเป็นจุดห้านะครับบวก x ลบด้วยจุดหนึ่งเนาะลบด้วยจุดหนึ่งเท่ากับจุดเจ็ดสองลูกนะเท่ากับจุดเจ็ดสอง อ่ะจัดการคณิตศาสตร์ที่เหลือจุดห้าลบจุดหนึ่งเหลือจุดสี่จุดสี่ย้ายจากบวกไปลบออกลูกนะครับเหลือจุดสามสองลูกดังนั้น x คือมีค่าจุดสามสองแปลว่าตอนที่มันสมดุลเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับตอนที่หนึ่งสมดุลเรียบร้อยแล้วเราเติมลงไปอีกจุดสามสองแล้วมันใช้ไปอีก y เป็นจุดหนึ่งจนตอนจบมันเหลือจุดเจ็ดสองตามที่โจทย์กำหนดทุกประการเลยข้อนี้จึงตอบว่าเติมไปอีกจุดสามสองลูกนะครับตอบข้ ข้อสองลูกนะตอบข้อสองอ่ะจดเฉลยก่อนลูกนะบทคำนวณบางทีนะมันช้านิดนึงเพราะครูบิ๊กต้องอธิบายด้วยนะครับเริ่มต้นจากคิดค่า k สมดุลแรกได้นะค่า k มีค่าสองค่า k เดียวกันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงลูกนะครับแม้จะเติมไปอีก x ใช้ไป y เกิด สอง y ตอนจบจึงเป็นจุดห้าบวก x ลบ y แต่โจทย์สั่งว่ามีค่าเป็นจุดเจ็ดสองเพราะนั้นเอาจุดเจ็ดสองไปแทนค่าสมดุลก่อนได้เลยนะครับคิดได้จากผลิตภัณฑ์หาด้วยสารตั้งต้นอย่าลืมยกกำลังเลขดุลนะค่า k เป็นสองไม่เปลี่ยนแปลงลูกนะครับเพราะว่าเปลี่ยนกวนสมดุลโดยความเข้มข้น k ไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นแก้สมการได้ y เป็นจุดหนึ่งเอา y จุดหนึ่งกลับไปแทนค่าตรงนี้ลูกนะครับเพื่อหาว่าเราเติม x ลงไปเท่าไหร่ซึ่งมีค่าเป็นจุดสามสองตอบข้อสองลูกนะตอบข้อสอง นะน้องๆสามารถทดลองเรียนผ่านเว็บไซต์และสามารถทดลองเรียนได้ผ่าน YouTube ด้วยนะพิมพ์คำว่าอาจารย์บิ๊ก ABIG Center ก็ขึ้นแล้วหรือแม้กระทั่งอยากลองเข้ามาติดต่อสอบถามที่เคาน์เตอร์ก่อนก็ได้ว่าเหมาะสมกับน้องๆหรือไม่